ขาวไปนานเลยนะแต่ถ้าเป็นราคาหุ้นเนี่ยบางทีเดี๋ยวโผล่ขึ้นมาอีกแล้วนะเดี๋ยวโผล่ขึ้นมาอีกแล้วนะมีสัญญาณที่พูดง่ายว่าหลอกมากกว่านะครับไวกว่าก็จริงในแง่ราคาตัดค่าเฉลี่ยแต่ก็อาจจะมีสัญญาณที่หลอกมากกว่านะซึ่งการการดู Golden Cross Dead Cross เนี่ยนะฮะคุณจะใช้ Simple ดู Exponential ดูวิธีไหนดูก็ได้ แต่ว่าที่นิยมเนี่ยเขามักจะนิยมดูบน Exponential Average นะครับนะในการดูเส้นระยะสั้นกว่าตัดระยะที่ยาวกว่าขึ้นมานะฮะส่วนหนึ่งเขาเขาบอกว่าเพราะราคาค่าค่าเฉลี่ยเนี่ยมักจะ delay หรือเคลื่อนที่ช้ากว่าราคาอยู่แล้วนะถ้าเราใช้ exponential average เนี่ยมันจะสะท้อนเหตุการณ์ปัจจุบันไวขึ้นมาหน่อยนึงนะทำให้การตัดของค่าเฉลี่ยของสองเส้นเนี่ยไม่ช้าเกินไปนะนะครับนะฮะเอ่อความจริงแล้วมันไม่ได้แปลว่ามันจะตัดก่อนนะแต่หมายความว่าไม่ไม่ไม่ช้ากับข้อเท็จจริงต้องใช้อย่างนั้นนะครับเอ่อทำให้เวลา ราคาหุ้น exponential ค่าเฉลี่ย simple exponential ตัด exponential ด้วยกันลงมาเนี่ยเวลาตัดแล้วเนี่ยมันมักจะอยู่ในแนวโน้มนั้นไปได้ค่อนข้างจะนานบางที simple เนี่ยพูดง่ายๆ simple เนี่ยจะมีสัญญาณที่ว่าตัดแล้วตัดตัดหลอกมันมีการตัดวกกลับมาใหม่เนี่ยบางทีมีนะฮะแต่ถ้า exponential เนี่ยตัดแล้วมักจะอยู่ได้นาน ตัดขึ้นก็อยู่ได้นาน ตัดลงก็อยู่ได้นานนะเพียงแต่ว่าถ้าคุณเล่นสั้นคุณก็ ห้า วันตัด สิบ วัน ถ้าคุณเล่นระยะที่ยาวออกมา ก็จะเป็นเช่นใช้เส้นสีขาวกับฟ้าแทนก็คือ ยี่สิบห้า วัน กับ สิบ วัน โดยดูว่า สิบ วันตัด ยี่สิบห้า วันลงมาหรือยัง หรือตัดขึ้นไปหรือยัง ยาวอีกอาจจะเป็นอะไรฮะยี่สิบห้าไปจัด เจ็ดสิบห้า ยาวสุดๆเลยแบบฝรั่งเขียนไว้ในตำราเอา เจ็ดสิบห้า ตัด สองร้อย แต่ถ้าเมืองไทยเนี่ย มันช้าเกินการส่วนใหญ่นะเพราะโอ้โหกว่าจะเอาหนึ่งไตรมาสไปตัด หนึ่ง ปีเนี่ยนะฮะบ้านเรามันไม่มันคนไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะโดยทั่วไปที่นิยมกันในเมืองไทยเนี่ยก็อาจจะเป็นเช่น ห้า วันตัด สิบ วัน หรือว่า สิบ ตัด ยี่สิบห้าซะมากกว่านะยาวขนาด เจ็ดสิบห้า ตัด สองร้อยยี่สิบห้า ตัด เจ็ดสิบห้า เนี่ยเอ่ออาจจะยาวเกินไปนิดนึงนะครับในแง่ภาคปฏิบัติในเมืองไทยนะครับ เอ่อ อันนั้นก็คือเรื่องของการใช้ค่าเฉลี่ยหลาย ๆ เส้นหลายๆระยะนะมาดูความสัมพันธ์กัน ไม่ว่าจะดูเป็นฝูงเลยอย่างที่เราดูไปแล้ว หรือดู สอง เส้นตัดกันอะไรก็ตามนี่นะฮะ แต่ถ้าเราจะทำในอีกแง่มุมหนึ่งอย่างที่พูดเกริ่นไว้เมื่อกี้ก็คือว่า เราทำมันมาเป็นกรอบของการซื้อขายนะฮะหรือเป็นการกลั่นกรองแล้วแต่กรณีนะครับ เช่น moving average envelope นะครับดูมี สาม เส้น แต่ไม่ใช่ค่าเฉลี่ย สาม ระยะเวลา นะครับไม่ใช่ค่าเฉลี่ย สาม ระยะเวลา เป็นค่าเฉลี่ยเพียงแค่ระยะเวลาเดียว เส้นตรงกลางนะฮะ moving average เนี่ยในกรณีนี้เขาตั้งไว้ว่าเป็น สิบ วันในเบื้องต้น เป็นแบบ simple เสร็จแล้วมีกรอบบนกรอบล่าง envelope top และ bottom นะฮะ โดยตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ขึ้นมาเหนือและใต้เส้นค่าเฉลี่ยครึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถ้าตั้งต่ำๆอย่างเงี้ย ก็เข้าหลักของการกลั่นกรอง อย่างเช่นในเซตเนี่ยใช่ไหมฮะอย่างที่บอกเซตเนี่ยเคลื่อนที่เอ่อไม่หวือหวามากเนี่ย บางทีเนี่ยกรองแค่ครึ่งเปอร์เซ็นต์หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็เพียงพอแล้วนะครับอย่างกรณีเขากรองน้อยมากคือกรองแค่ครึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าอะไรฮะ ถ้าเมื่อไหร่ราคา เซ็ต Index เนี่ยทะลุ เกิน ครึ่งเปอร์เซ็นต์จากค่าเฉลี่ยขึ้นมาก็เป็นสัญญาณซื้อที่ดี ถ้าหลุดลงมาเกินครึ่งเปอร์เซ็นต์นะก็เป็นสัญญาณขาย แต่อย่างนี้เห็นไหมฮะทะลุขึ้นมาก็จริงนะ เกินเส้นตรงกลางคือเส้นสิบวันตรงกลาง แต่ไม่ผ่านเกินครึ่งเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เราก็จะไม่โดนไปหลอกซื้อในจุดช่วงนี้ อย่างนี้เป็นต้น แต่แค่การกลั่นกรองนะครับ ไม่ได้ลดการผิดพลาดทั้งหมดนะ ถ้าเราบอกว่านี้เป็น error ในการลง มันก็ยังหลุดจนได้ เข้าใจไหมฮะ แล้วเราก็ต้องขายถูกลงอีกครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับนะอันนี้ก็เป็นวิธีการกลั่นกรองที่เราพูดไปแล้ว แต่อันนี้แทนที่จะต้องมานั่งคิดเปอร์เซ็นต์เอง moving average envelope เนี่ย ถ้าใครจะกลั่นกรองด้วยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เอาตรงนี้มากรอกเปอร์เซ็นต์ไปเลย ถ้าบางตัวสวิงแรงหน่อยอาจจะตั้ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือ สองเปอร์เซ็นต์หรือ สามเปอร์เซ็นต์เล่นสคริปต์ ซี หนึ่ง อาจจะกรอง ห้าเปอร์เซ็นต์ไปเลย อย่างเงี้ยนะครับ ก็ตั้งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ไปตามต้องการ ก็จะได้กรอบในการกลั่นกรองว่าทะลุต้องเวลาทะลุต้องทะลุกรอบบนถึงจะแปลว่าซื้อ เวลาจะหลุดลงต้องหลุดกรอบล่างถึงจะแปลว่าขาย แต่ต้องแปลว่าซื้อแพงขึ้นขายถูกลงนะครับ แต่ช่วยให้จำนวนครั้งในการโดนหลอกน้อยลง แต่ถ้าเราทำอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ เราไม่ใช้เพื่อการกลั่นกรอง เราใช้เพื่อบอกระดับ เหมือนที่เราตี parallel line หรือตี channel ของ Andrew หรือตี P channel เพื่อบอกกรอบแนวรับแนวต้าน หรือจะเรียกว่าแนวรับต้านเลย เรียกว่ากรอบของความถูกและความแพงนะครับ เช่นผมบอกว่าดูแล้วนะเซ็ตนี่นะ เป็นไปได้ไหม คนที่เล่นในช่วง สิบ วันเนี่ยกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ในเซ็ตแล้วจะขาย เราก็ตั้งเป็นกรอบนี้ขึ้นมา เราพบว่าคำพูดนั้น สมมติฐานนั้นไม่จริงในเซ็ตอย่างน้อยก็ในช่วงเวลาที่เราเห็นเนี่ยครับหนึ่งปีมาเนี้ย ไม่จริงเลยว่าคนกำไรในเซ็ตสิบเปอร์เซ็นต์แล้วขาย คนขาดทุนในเซ็ตสิบเปอร์เซ็นต์แล้วไม่ยอม cut loss หรือว่ายอมมาซื้อเฉลี่ยเนี่ยไม่จริง นะครับเเท่าไหร่ล่ะ เราอาจจะต้อง try and error ลองผิดลองถูกดู ถ้างั้นคงเหลือสัก ห้าเปอร์เซ็นต์มั้ง ถ้าไม่สิบลองทอนดูเหลือสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราพบว่าถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็ใกล้เคียง ถ้าดูจากวัดในช่วง หนึ่ง ปีที่ผ่านมาตรงนี้นะคือประมาณเกือบเกือบห้านะนะ ไม่ว่าจะขาขึ้นหรือขาลงเนี่ยจะมีคน take profit แล้วนะยิ่งตลาดในช่วงนี้เอาเฉพาะในช่วงนี้เนี่ยเราเห็นเลยว่าเกือบถึงห้าแปลว่าห้ามากไปหน่อย สงสัยจะสี่มั้ง เป็นต้น นะถ้าสี่เราเชื่อว่าน่าจะใช่นะเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ขาย สี่เปอร์เซ็นต์เข้ามาช้อนและ สี่เปอร์เซ็นต์ขาย สี่เปอร์เซ็นต์ขายขาย สี่เปอร์เซ็นต์เข้ามาช้อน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  เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วว่า อย่างน้อยคนเล่นหุ้นในรอบหกเดือนนี้กำไรและขาดทุนในเซ็ตเนี่ยประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งตอนนี้เราบอกเลยว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมานะเกิด ตอนนี้เรากังวลกังวลเรื่องเหตุการณ์ภาคใต้กันอยู่นี่นะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหมนะครบรอบหนึ่งเดือนตากใบแล้วมันจะแก้แค้นเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะเขาจะแก้แค้นเราไหมอะไรเงี้ยนะนะฮะเขาไม่ให้พูดเขาและเรานะเราจะแก้แค้นเรากันเองไหมนะฮะเอ่อเนี่ยถ้าเกิดเหตุร้ายขึ้นมานะฮะ หก หนึ่งแปดนะหกร้อยยี่สิบประมาณนั้นนะเพราะเส้นนี้กำลังขยับขึ้นทุกวันนะเพราะเส้นนี้มันตีมาจากกรอบของเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันซึ่งกำลังวิ่งขึ้นอยู่ตอนนี้มันก็เลยเส้นนี้เลยยังวิ่งขึ้นอยู่นะพรุ่งนี้อาจจะเป็นอาทิตย์หน้าอาจจะเป็นหกร้อยอาทิตย์นี้อาจจะกลายเป็นหกร้อยยี่สิบไปในพรุ่งนี้มะรืนนี้อย่างเงี้ยนะฮะเราก็รู้แล้วถ้าลงมาโซนนี้และถ้านิสัยคนยังเหมือนเดิม เนี่ยย่อมแล้วตกใจเห็นไหมตกใจโครมลงมาก็ตรงนี้ตกใจโครมลงมาก็ตรงนี้เออก็ลงมาตรงนี้นะมันถ้าตกใจเหมือนเดิมอีกเนี่ยประมาณหกร้อยสิบแปด หกร้อยยี่สิบเนี่ยน่าช้อนละ แต่ถ้าดีใจอะไรก็ไม่รู้ปื๊ดขึ้นไปเลยแถวหกร้อยเจ็ดสิบเนี่ย น่าขายแล้ว นะครับอันนี้ก็คือการหานิสัยของ SET Index ในรอบนี้นะซึ่งแน่นอนนิสัยมันจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับตอนนี้เป็นอย่างนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเกิดคึกคักอะไรขึ้นมาเงินฝรั่งโหลงมา สามหมื่น ล้านฝรั่งซื้อวันละ ห้าพัน ล้าน ต้องไปดูนิสัยเดิมแล้วตอนฝรั่งลุยปีที่แล้ว นะตอนต้นปีกลางปีเนี่ยกรอบมันกว้างเท่าไหร่นะครับก็จะต่างกันออกไปนะครับอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามนิสัยของหุ้นในช่วงนั้นๆด้วยนะครับแต่เราทดลองผิดลองถูกอย่างนี้ได้นะครับตอนนี้เรารู้แล้วกรอบในการเล่นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ตรงนี้อยู่ประมาณสิบวันพอดีเนี่ย ถ้าเป็นพวกชาวสวนเนี่ยเขาก็เลยไม่สวนซื้อไม่สวนขายแต่ถ้าขึ้นมานี้เขาจะสวนขายเลยถ้าลงวันนี้เขาจะสวนซื้อเลยตอนนี้เขาบอกเขาอยู่เฉยๆดีกว่ารอดูก่อนนะครับว่าจะทำอะไรนะฮะถ้าเดินสายกลางก็หุ้นครึ่งเงินครึ่ง นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเป็นหุ้นตัวอื่นๆ เกิดไปเล่นอะไรดีสมมติว่าไปเล่น ที พี ไอ อย่างเงี้ยนะครับจะเห็นเลยว่ากรอบนี้ใช้ไม่ได้ นะตัวนี้มันต้องเวอร์กว่าเยอะเวอร์กว่าเยอะนะอย่างรอบนี้ถ้าลงมาอย่างนี้ก็ขึ้นไปอย่างนี้นะเท่าไหร่เนี่ยนะครับเดี๋ยวเนี่ยจะ รู้แล้วว่าจะออกมาหัวออกมาก้อยเนี่ยนะเราอาจจะบอกทำไมต้องสักสิบห้าผมเดาเดาแบบ ลองผิดลองถูกไปก่อนนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่เลย ต้องลงโหดๆขนาด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะถึงจะมีคนเข้ามาช้อนขึ้นแรงๆขนาด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ up ถึงจะมีคนขาย นะถ้าบอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์มีอะไรขึ้นรุนแรงนะ ที พี ไอ แบบมีเหตุการณ์สารเสริญอะไรแบบพิเศษมากๆเลยขึ้นมานะฮะเนี่ยก็มีกรอบอยู่อย่างเงี้ยถ้าตกแรงๆนะหกบาทน่าช้อนมากขึ้นแรงๆแปดบาทน่าขายอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่นี่คืออาจากนิสัยตรงนี้นะนะแต่ถ้าตอนนี้บอกไม่ใช่หรอกตอนนี้มันไม่มีอะไรจืดจืดชืดแล้วตอนนี้เหตุการณ์จืดชืดแล้วคงเล่นกันในกรอบแคบๆแค่นี้เองตกตรงนี้ก็ซื้อแล้วขึ้นตรงนี้ก็ขายแล้วตกนี้ซื้อแล้วขึ้นนี้ขายแล้วคุณก็ต้องไปเปลี่ยนกรอบนี้เข้าใจใช่ไหมฮะเพื่อวัดพฤติกรรมตอนนี้ว่ามันแกว่งเท่าไหร่อาจจะแค่เหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ วิธีนี้เนี่ยในการสร้างกรอบความถูกความแพงต้องอย่าสับสนนะครับ มันไม่ใช่แนวรับแนวต้านที่เมื่อกี้พยายามพูดไว้ไม่ใช่แปลว่านี่เป็นแนวต้านเอ้ยวิ่งขึ้นมาทะลุแนวต้านซื้อดีกว่าไม่ใช่นะมันแปลกรอบที่แปลว่าแพงทะลุกรอบนี้แปลว่ายิ่งแพงมากเข้าใจใช่ไหมฮะแปลเขาเรียกว่ากรอบ overbought oversold overbought คือซื้อมากเกินไปแล้วนะยิ่งสูงกว่านี้แปลว่ายิ่งอันตรายยิ่งน่าขนมาขายนะฮะ ถูกกว่านี้เราว่าเราเราซื้อตรงนี้เราว่าถูกแล้วเอ้ยมันยังเลยไปอีกวันสองวันสามวันมันแปลว่ายิ่งถูกมากเข้าใจใช่ไหมฮะแปลว่ายิ่งน่าเข้ามาซื้อเพิ่มเข้าไปใหญ่เลยนะครับอันนี้อย่าสับสนกับแนวรับแนวต้านแบบค่าเฉลี่ยนะที่แปลว่าทะลุขึ้นซื้อทะลุลงขายอันนี้แปลว่าถูกหรือแพงนะฮะหรือ overbought oversold นะครับ เออแต่วิธีอย่างนี้เนี่ยเออ มันมันดีเพราะมันเฉพาะเจาะจงเราสามารถเอ่อตั้งค่าให้เหมาะสมกับเหตุการณ์ที่เราเชื่อได้เลยนะซึ่งอาจจะไม่ใช่เฉพาะกับในเชิงหุ้นนะ ในเชิงคนเล่นหุ้นด้วยเช่นเรารู้ว่ามีเสี่ยปอ มีเสี่ยกอเสี่ยขอเคยเล่นหุ้น A เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเล่นอย่างนี้เลย pattern อย่างนี้เลยวัดมาแล้วลากประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว take ยี่สิบ บาท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว take profit ทุบลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วช้อนทุกที พอรู้ตอนนี้ว่าเสี่ยปอเสี่ยขอเสี่ยงอตอนนี้กำลังมาเล่นมาเล่นหุ้น B แล้วคุณเอาพฤติกรรมของหุ้นตัวนั้นน่ะหุ้น A เนี่ยมาใช้กับหุ้น B ได้เลย เขาก็จะทำนิสัยเดิมกับหุ้นเหล่านั้นอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ทำให้วิธีนี้เปรียบเทียบเหมือนเหมือนเราเป็นคนตัดเสื้อนะนี่เราเราสามารถสั่งสั่งตัดเสื้อให้กับคนคนนั้นเหมาะสมเข้ากับตัวได้อย่างดีแต่เหนื่อยหน่อยเพราะเสื้อที่ตัดก็ต้องไปวัดเอววัดสะโพกใช่ไหมครับนะดีแต่เหนื่อย